สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงปฏิบัติภารกิจดำเนินงานพัฒนาตามแปดแผนงานหลักเพื่อให้เข้าถึงประชาชนในท้องถิ่นตามหลักการพัฒนาคนชุมชนและพื้นที่และตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงกลาโหมรวมทั้งข้อสั่งการของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ท่ามกลางความแตกต่างที่หลากหลายเช่นลักษณะทางกายภาพวิถีชีวิตอัตลักษณ์ทางสังคมซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศที่มีทั้งภูเขาและท้องทะเล ครอบคลุมทั้งพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันภายใต้การอำนวยการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ พลตรีกฤษ จันทรานิยมได้กำหนดหัวข้องานสำคัญและให้ยึดถือเป็นความสำคัญสูงสุดในการปฏิบัติงานพร้อมที่จะวัดผลตรวจสอบประเมินผลได้ทุกหน่วยทุกกิจกรรมสามกลุ่มงานสำคัญดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีมีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนโดยทุกหน่วยจะต้องให้การสนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของกำลังพลกับการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โดยถือเป็นความสำคัญสูงสุดปัจจุบันในพื้นที่รับผิดชอบสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน เก้าสิบสาม ครั้งเฉลี่ยสัปดาห์ละสามครั้งประกอบด้วยกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกิจกรรมอำนวยความสะดวก และความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน กิจกรรมการช่วยเหลือครอบครัวจิตอาสาที่เสียชีวิตอีกทั้งการสาธารณสุขของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีซึ่งนำมาซึ่งความสงบความสันติสุขที่ยั่งยืนตลอดไป ตามแนวทางและพระราโชบายที่พระองค์ทรงตั้งใจไว้ สอง การดำเนินการเข้าแก้ไขปัญหาภาวะวิกฤตจากภัยพิบัติตามธรรมชาติทั้งจากการสั่งการของหน่วยเหนือและเข้าดำเนินการในพื้นที่รับผิดชอบตามการร้องขอโดยเฉพาะการดำเนินการในการเร่งตอบสนองตามนโยบายของรัฐบาลและท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่สั่งการให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในยามที่เดือดร้อนประสบปัญหาเช่นน้ำท่วมภัยแล้งดินโคลนถล่มถนนถูกตัดขาดเพลิงไหม้บ้านเรือนของชาวบ้านโดยจะทำการระดมทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของทุกหน่วยขึ้นตรงปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพของแต่ละปัญหาในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดและรวดเร็ว ทุกหน่วยขึ้นตรงจะต้องมีการเตรียมความพร้อม การเข้าไปเผชิญเหตุ และการฟื้นฟูภายหลังเกิดเหตุ ให้ครอบคลุมในทุกมิติ อันจะเป็นการแสดงถึงศักยภาพที่มีอยู่ของหน่วย ที่จะตอบสนองได้โดยทันที หัวข้อสำคัญประการที่สามที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ให้ความสำคัญ คือการดำเนินการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลและครอบครัวในทุกๆเรื่อง ผู้บังคับบัญชาจะต้องมีความใกล้ชิด คลุกคลี มีการพบปะพูดคุย ทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จะต้องสอบถามถึงปัญหาข้อขัดข้องในความเดือดร้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านสวัสดิการที่ควรจะได้รับในการดำรงชีวิต และการปฏิบัติงานตามสภาพความเป็นจริงของแต่ละบุคคล เพื่อนำมารวบรวมเป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการ และสามารถนำไปพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตของกำลังพลต่อไป โดยเฉพาะการถ่ายทอดความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาชั้นสูง โดยการกำกับ กำชับ และเน้นย้ำการปฏิบัติตามนโยบายที่ได้รับ มีการติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด ในสภาพชีวิตความเป็นอยู่ และการปฏิบัติตนทั้งภายในหน่วยและภายนอกหน่วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาและเกิดผลกระทบต่อองค์กรและภาพลักษณ์ทางทหาร การดำเนินการต่างๆในทุกมิติที่หลากหลายในพื้นที่ภาคใต้นี้ทำให้การดำรงอยู่ของหน่วยสำนักงานพัฒนาภาคสี่และหน่วยขึ้นตรง จึงไม่ใช่เพียงแค่การดำเนินงานตามนโยบายหรือคำสั่งการเพียงเพื่อให้ผ่านพ้นไปเท่านั้น หากแต่เป็นการดำรงอยู่ของกำลังพลทุกคนที่มีความเข้าใจในความแตกต่างดังกล่าวนั้นอย่างแท้จริง พวกเราพร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจดำเนินการตามนโยบายที่ได้รับจากท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยไม่มีข้อแม้หรือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ทั้งจากการเข้าใจเราเพื่อเข้าถึงเขาอันจะส่งผลต่อการปฏิบัติภารกิจในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ชุมชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องตลอดไป สำนักงานพัฒนาภาคสี่รับคำสั่งทำทันทีทำดีที่สุด
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็น